วางกุ้งไว้บนเตาย่าง ย่างให้สุก สุกแล้วจ้า หยิบขึ้นเอาออกมาได้เลย ว้าว ถึงแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้หนูดีจะมาทำอาหารกินนอกบ้านกันนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นน่ะ เราต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อน เราก็จะมาหากุ้งหอยปูปลากันนะจ๊ะ เพื่อที่จะนำมาทำทะเลเผากันจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า ก่อนอื่นหนูดีก็จะมาหาปลากันก่อนนะจ๊ะ เราก็จะใช้ยอยกลงไปเลย อุ๊ยนั่นนั่นปลาเต็มเลย ฮึบ นี่ได้แล้ว ได้ปลาแล้ว ว้าว ได้ปลามาตั้ง3ตัวแน่ ไหนลองดูอีกรอบสิ จะได้อะไรนะ อะได้แล้วได้แล้ว ฮึบ ว้าว รอบนี้ได้ปลาหมึกกับปลากระเบน ต่อไปเราก็จะไปหากุ้งกับปูกันต่อเลยนะจ๊ะ ว้าว นี่ไงปูกับกุ้งเยอะแยะเลย รีบไปจับกันดีกว่า นี่ไงกุ้ง จับกุ้งจับกุ้ง ฮึบฮึบ แล้วก็หอย ฮึบฮึบฮึบ เย้ ว้าว กุ้ง ว้าว ฮึบฮึบ นี่ได้แล้ว จับกุ้งจับกุ้ง ฮึบฮึบ เย้ แล้วก็ปู นี่ แล้วก็หอย ได้แล้วจ้า วัตถุดิบของเรา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาผักทำน้ำจิ้มกันเลยนะจ๊ะ นี่มะนาวลูกใหญ่ ฮึบ นี่มะนาวลูกใหญ่ๆ ฮึบ ได้มะนาวมาแล้ว ต่อไปก็ไปเก็บพริกกันเลย พริกสีแดง ฮึบ ฮึบ พริกสีเขียว วางใบตอง และนี่ กุ้งหอยปูปลา แล้วก็มะนาวพริก แล้วก็วัตถุดิบต่างๆของเรานะจ๊ะ ครกจ้า จัดเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกวางเตา แล้วก็นำถ่านมาใส่เตากันเลยจ้า แล้วก็ก่อไฟเลย นำเตาย่างมาวางเลยจ้า ต่อไปเราก็จะเอากุ้งมาทาเกลือกันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาเกลือมาโรยกันเลย นี่ได้แล้วจ้า เอาไปย่างกันเลย วางกุ้งไว้บนเตาย่าง ย่างให้สุก กุ้งน่าจะสุกแล้ว ต่อไปก็ปูนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า ปู เอาไปย่างกันเลย พลิกทั้งสองด้านให้สุกนะจ๊ะ สุกแล้วล่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเกลือสีฟ้าโรยปลานะจ๊ะ แล้วก็เกลือสีแดงโรยปลาดาวจ้า ต่อไปก็ใช้เกลือสีเขียวโรยกุ้งนะจ๊ะ สุดท้ายก็เกลือสีฟ้าจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปย่างกันเลย เอามาวางบนเตาถ่านนะจ๊ะ ย่างให้สุกทุกตัวเลยจ้า สุกแล้วจ้า หยิบขึ้นเอาออกมาได้เลย แล้วนี่ก็เอามาย่างเหมือนกันเลยจ้า ย่างให้สุกทุกตัวเลยจ้า สุกแล้วจ้า หยิบขึ้นเอาออกมาได้เลย เสร็จแล้วเราก็มาตำน้ำจิ้มแซ่บๆกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็พริกจ้า แล้วก็ตำตำตำให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยเลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่น้ำตาล คนคนคน แล้วก็น้ำปลาจ้า คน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  แล้วก็มะนาว คนคนคนให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วทะเลเผาของเรา พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดของเราที่ทำเองกับมือ มีทั้งปลา หอย ปลาหมึก ปูตัวใหญ่ แล้วก็กุ้งตัวโตๆ เสร็จแล้วทะเลเผา เสร็จแล้วจ้าทะเลเผา พร้อมแล้วก็มาชิมกันเลยจ้า เริ่มจากแกะปู นี่ได้แล้ว เราก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดของเรากันเลย งำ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 กล้ามปูอร่อยมากๆเลย ต่อไปก็กุ้งนะจ๊ะ แกะกุ้ง ได้แล้วจ้ากุ้ง น้ำจิ้มรสเด็ด งำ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 ว้าว เนื้อกุ้งก็หวานสดอร่อยมากๆเลย จิ้มกินกับน้ำจิ้ม ยิ่งแซ่บอร่อยถูกปากหนูดีมากๆเลยล่ะ เอาล่ะ หนูดีก็ขอตัวไปกินทะเลเผาที่เหลือก่อนนะจ๊ะ วันนี้หนูดีลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า